สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในคลิปสรุปหวยเนาะค่ะ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อสั่งซื้อครีมโปรครีมจัดอยู่ที่พันหนึ่งร้อยบาทเนาะค่ะโปรครีมและสบู่ซื้อเป็นของขวัญให้สั่งสบู่ก็ได้เนาะค่ะก้อนละหนึ่งร้อยบาทสั่งหกก้อนเป็นของขวัญให้เอให้ให้คนที่เฮาฮักเนาะค่ะคนที่เราสนิทชิดเชื้อก็ได้เป็นของขวัญในปีใหม่เนาะค่ะใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้วเจ๊แดงจะจัดลดทุกปีค่ะในช่วงเดือนธันวานี้เท่านั้นนะคะต่อไปก็จะขึ้นราคาเป็นปกติหรือจะขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็เซรั่มนาโนหน้ากระจกนะคะเซรั่มนาโนหน้ากระจกเจ็ดร้อยบาทนี่พันหนึ่งร้อยบาทแล้วก็สบู่หนึ่งร้อยบาทแคลเซียมห้าร้อยบาทสิบสองออยพัดยาสายตานี้ก็สี่ร้อยห้าเก้าสิบค่ะสี่ร้อยเก้าสิบลดคือกันเบิดเนาะค่ะเนาะเอาไปเบิ่งคนตระกูลแสนสุขเพิ่นให้มาวิ่งเงินล้านเจ็ดกับสอง เจ็ดกับสองต้องติดตัวหนึ่งแน่นอนงวดก่อนก็ติดที่เก้าเนาะเพิ่นให้เก้ากับหามาติดที่เก้าค่ะวันนี้ก็ให้ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดศูนย์สองหนึ่งสองสองสองแล้วก็ศูนย์เจ็ดอ่าไปเบิดบ่เนาะหลายเจ้าหลายคนเด้อค่ะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อปูสายบุญงวดก่อนค่ะเข้าที่เก้าเจ็ดค่ะงวดนี้ให้บ่คือหมู่ห้าศูนย์หกห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งหนึ่งหกเนาะค่ะในเน้นที่หนึ่งกับห้าค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้หนึ่งกับห้าเนาะไว้ที่ไม่น่าลงทุนโอ้ไม่น่าลงทุนสามหนึ่งสามเก้าห้าห้าเจ็ดหนึ่งก็ไม่น่าลงทุนนะคะเอ้าสองหกบนล่างเอ้าคนก็ซื้อสองหกหลายอยู่สั่นโอ้โอ้มามาแน่นอนมาแน่นอนล่างคุณเอกชัยห้าหกงวดก่อนมันก็เข้าที่หนึ่งเก้าเนาะค่ะออกเก้าหนึ่งเนาะห้ากับหกงวดนี้ติดห้ากับหกตัวติดสองกับสามห้าสองห้าสามหกสองหกสามเนาะค่ะเนาะเอาค่ะไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยงวดก่อนเข้าที่หนึ่งกับเก้ามาด้วยกันนะคะงวดนี้สี่กับแปดกับห้าค่ะสี่แปดห้าค่ะสิมาตัวใดเล่นแต่เจ็ดกันหลายมาแปดก็ว่าบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมแต่ตัวนี้เออเจ๊แดงขีดไว้เองค่ะมาวักตัวนี้เจ็ดสี่ห้าเจ็ดห้าสี่ถ้ามามานํกันได้สามตัวนี้แต่ว่าอาจจะเป็นสี่ศูนย์เจ็ดก็ได้เลยค่ะนะแต่ว่ามันต้องติดติดติดสี่ติดแปดติดห้าค่ะท่านผู้ชมเนาะอาจจะเป็นแปดห้าก็ได้เด้อค่ะแต่ข้างล่างเพิ่นให้สี่ศูนย์สี่เก้านะคะกับคู่ให้อาจจะเป็นติดห้าห้าหกห้าสองห้าเจ็ดห้าแปดเอาพิจารณาเอาไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์หวยคือสี่แปดห้าต้องติดสามตัวนี้แน่นอนค่ะ แม่สารคามโอ้ยเลขสี่ทิศเพิ่นโด่งดังมาก เพิ่นให้เน้นที่ห้าสามค่ะเพิ่นบอกมาเน้นที่ห้าสามข้างบนก็ติดสามห้าเพิ่นก็เลยเน้นให้สามห้าค่ะ ตัวเดินข้างบนเนาะค่ะสี่ห้าหกตัวติดประกบกับ สองกับสามนะคะสองสองห้าสองสี่สองหกสามห้าสามสี่สามหกอ่ะ แล้วสี่ทิศเพิ่นให้เจ็ดห้า สามห้าห้าห้า เจ็ดสาม อาจจะเป็นสามสามเจ็ด เจ็ดห้าสามไปเลยถ้าสามโอ้มันมีแค่สามตัวนี้ค่ะ มีแค่นี้วนเอาหกประตู นะคะ ที่ลุดลอดมาก็จะเป็นห้าห้าเจ๊แดงมักถึงว่าหาเจ็ดเจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะ คุณกัลยาก็เจ็ดกับแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดห้าห้าสามเจ็ดอ่าขอให้ออกนะข้างล่างสองกับหกจะมาด้วยกันไหมงวดก่อนสี่กับหนึ่งมาด้วยกันเนาะค่ะ งวดนั้นสอง งวดนี้สองกับหกงวดก่อนหนึ่งกับสี่มันมาหนึ่งสี่เลยค่ะ มานำกันเลยงวดนี้ถ้าแยกมาก็สองหนึ่งสองสามสองห้าสองหกหกหนึ่งหกสองหกสามหกหกก็ยังติดหก สองอยู่นะคะก็มาด้วยกันก็มีติดสองหกอยู่ค่ะ หลายเจ้าค่ะไปเรื่อยๆเตรียมแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอไว้ค่ะเบิ่งว่าท่านอ่านว่าท่านเนาะเพราะว่าสำนักหลายเหลือเกิน เซียนหนองคายก็วิ่งยังบ่หลุดนะคะงวดก่อนเพิ่นก็วิ่งสี่กับ หนึ่งกับสี่บ่ เข้าเข้าเข้าทุกงวดค่ะงวดก่อนก็เข้าคือกัน โอ้ยจำบ่ได้แล้ว แต่ว่าเข้าเข้าแน่นอนค่ะท่านผู้ชมนะ สี่กับหนึ่งเมื่องวดก่อนแม่นสี่กับหนึ่งมันออกเก้าหนึ่งค่ะ งวดนี้เจ็ดกับสามค่ะถ้าเจ็ดบ่มาสามมาค่ะ นะคะ เก้าเจ็ดสี่ศูนย์สามหกหกตัวนี้มาแน่นอนสองตัวค่ะเพิ่นจับคู่ให้เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหกสามศูนย์สามหกสามเก้าศูนย์สามหกเก้าเจ็ดสี่ค่ะ เจ็ดกับสามอย่าลืมนะคะเซียนเลขวิ่งมองได้ไม่หลุดมีแค่สองตัวนะคะ เจ๊หมวยกทมข้างล่างงวดก่อนเพิ่นก็วิ่งข้างล่างหนึ่งนะคะ วันนี้วิ่งข้างล่างเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดขอให้ออกสี่สุดนี้ค่ะ สี่สุดนี้ค่ะเนาะ ขอให้ออกข้างบนติดหนึ่งกับเจ็ดข้างล่างก็ติดเจ็ด บนแต่ว่าเต็มชุดนี่ถือ ถือ เพิ่นจับคู่ให้บ่ถืองวดก่อนนี่เก้าหนึ่งอ่ะแต่ว่าอยู่ในชุดใหญ่นี่ถูกค่ะ ก็มีรูดเจ็ดทั้งหมดแล้วก็มีหนึ่งศูนย์ ถ้าติดศูนย์นะศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามแปดสี่แปดสี่เก้า หมดก่อนซื้อสี่แปดกันหนักด้วยค่ะเนาะ แม่บัว สูตรหนึ่งสูตรที่หนึ่งหนึ่งสองสามห้าเข้า สูตรที่สองสามสี่ห้าหกติดทุกงวดบ่ผิดจักงวดเพิ่นว่า ติดห้าชนกันสามก็ชนกัน นะคะต้องติดนี่ ไม่มีสิทธิ์ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยประมาณนั้นล่ะต้องติดหนึ่งติดสองติดสามติดห้าต้องติดสามติดสี่ติดหกเนี่ย สองสูตร สามก็ ตรงกัน อาจจะติดหก ปู่ทองแท้เน้นมาค่ะ หกแปด ศูนย์สามตัวนี้เนาะค่ะหมุนซื้อหกศูนย์หกเจ็ดหกแปด เพิ่นโทรมาบอกซื้อเจ็ดหนึ่งนำเด้อเจ๊แดงซื้อไว้ให้นำแน่โอ้ยไปซื้อไสล่ะคะมันไม่มีขายค่ะ เจ้าเขาไม่ขายให้ค่ะ สร้างคมนี่ก็เห็นบ่เลขสร้างคมติดอันดับนำหมู่เด้เขาเงียบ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 ค่ะ เลขช่างคมนะคะเนาะบ่เข้ามาหลายงวดแล้วแต่ตัววิ่งเพิ่นยังอยู่คือเก่าก็ได้แก่สองกับสามนะคะประกบที่สองเจ็ดสามเจ็ดสองหกสามหกนะคะ ปูชัยว่านค่ะเพิ่นก็ให้เจ๊แดงงวดก่อนถูกบ่ วันนี้เพิ่นเลยมาให้เจ๊แดงเนาะ ก็ ศูนย์ห้าสามห้าค่ะ ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ ข้างบนแต่ว่าเบิ่งเด้อค่ะเลขเพิ่นบนชอบออกล่างล่างชอบออกบนเนาะ วิ่งล่างเจ็ดนะคะ ศูนย์เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงสื่อปูตะกอนกระโด่งดังกระถูกกันมายาวนานอู้ดังทั่วประเทศนะออกฮอดหนังสือพิมพ์ออกฮอดโทรทัศน์เนาะ โอ้ยแม่นๆอีกเด้อปูจักสิบงวดเด้อ แม่สว่าง แน่บ่คือไผงวดก่อนเจ๊แดงก็ได้นะแม่สว่างนี่ล่ะอยู่ตรงนี้ล่ะเก้าหนึ่งกันเก้าหนึ่งว่าซั่นก็ซื้อเบิดทุกตัววันนี้ก็ซื้อเบิดทุกตัวค่ะท่านผู้ชมหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ เจ็ดหกด้วยนะคะหนึ่งหกด้วยนะคะถ้าหกมานะคะแปดบ่มาไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยมีแต่หนึ่งหากับเจ็ดหาเอาติดหา สี่กับสามบ่ติดแต่ว่าจะซื้อไปงวดก่อนนี่เก้ากับหนึ่งตรงกันอยู่ค่ะเก้าหนึ่งเนาะเพิ่นให้มาเก้าด้วยแถวนี้นะ วันนี้บ่ติดบ่ตรงเลยตรงแต่หนึ่งหากับเจ็ดหา คุณเอกชัยหกเจ็ดแปดนะคะตัวเด่น ตัวเดินถ้าวิ่งคงไม่ได้นะคะถ้าวิ่งต้องเลือกเอาตัวหนึ่ง ตัวนี้คือตัวเด่นเฉยๆค่ะตัวติดศูนย์หนึ่งสองหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองค่ะหลักล่างห้าสองห้าสามหกสองหกสามเจ็ดหกสาม เจ๊แดงเขียนไว้ซื้อดอกข้าเจ้าให้มา มันคือบ่มีสามตัวนี้มีสิทธิ์ถูกหวยมันสิเข้าบ่ เข้าก็สิบ่เข้าล่างบ่ ล้านเปอร์เซ็นต์ปู่บุญมีเนี่ยงวดก่อนก็เข้าที่เก้าเจ็ดเนาะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเพิ่น งวดนี้สี่ห้าหนึ่งอ้าวขอให้ออก เจ็ดหกสี่แปดหกสี่ห้าหนึ่งหกสี่แปดหก เลขดังมาแต่ใส่เงียดังเงียบๆที่หกสี่ค่ะท่านผู้ชม นะเจ๊แดงมองๆมานี่ หลายเจ้าอยู่ดิ เงียบๆแหมแต่ว่าเจ้านั่นก็ให้หกสี่เจ้านี่ก็ให้หกสี่ เอาเด่นเด่นล่างของปู่บุญมีกับเจ็ดกับแปดค่ะหกแปดหกเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสี่ค่ะเอา หกแปดก็น่าสนนะคะเนาะ แม่สาวอุดรตัวเดียวห้าเจ็ดเก้าแปดนะคะเนาะ ไม่ต้องกลับนะคะเลขไม่ต้องกลับตรงๆเลยศูนย์สี่ศูนย์สอง ศูนย์สองเห็นของไผนอเนาะ เมื่อกี้ผ่านแบบแบบ เก้าสองสองเก้าเก้าเก้านะคะ ข้างล่างหกสี่หกสาม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดห้าสามสามห้าตัวกลับเพิ่นกลับให้แล้วค่ะตัวบ่กลับคือบ่กลับเลยซื้อตามนี้เนาะค่ะเนาะของแม่สาวอุดรเบิ่งไว้เด้อค่ะงวดหน้าสิได้ตามให้เก้าแปดดังบ่ห้าเจ็ด ศูนย์สี่ เอ้ยคันออกสิออกตัวใดล่ะ ออกหกสามห้าสามนี่มั้งคันออกนะ หรือสิไปออกหกสี่ เอาออกตัวใดก็เบิ่งเจ้าอื่นต่อ ปลดหนี้พ่อเดชสองสี่เก้าเจ๊แดงบ่ได้ลงคลิปเด้อค่ะเด้อเขียนไว้บ่มีเวลาลงคลิป เก้าสี่เก้าสองสองเก้าสี่สามตัว จานสังวานงวดก่อนก็ตรงที่เก้าเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้ก็ สาม ชุดสามตัวบนแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดสามแปดแปดสามแปดแปดห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดสี่เก้าแปด ห้าเก้าแปดสาม แปดแปดสี่เก้าแปด สี่ ติดแปดติดเจ็ดติดเก้าวนอยู่ในนี่แหละค่ะท่านผู้ชมกันเก้าเจ็ดสองนะจากจังหวัด แล้วก็ข้างล่างมีสองเก้า หกเก้าหกสี่หกห้ากันสองห้าค่ะ เลขเพิ่นเข้าอยู่แต่ว่ามันหลายตัวจังน้อยเลยบ่เป็นที่โด่งดังปานใด สูตรพ่อสีศูนย์หนึ่งสองค่ะงวดก่อนก็ติดอยู่ที่สี่ สี่ห้าหกไปติดที่สี่บ่หนึ่งสี่อ่า วันนี้หนึ่งกับสองเอา แปดสองเจ๊แดงเลยเอาไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์หวยมาจับตรงแปดสองแปดหนึ่งวันนี้เอาเลขดังเขาเจ้ามาจับเลย เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะเนาะ สูตรภาษี โค้งสุดท้ายเซียนหนองคายบนหกสามกับเจ็ดหกเจ็ดหกสามเจ๊แดงเขียนไว้ซื้อเด้อค่ะเด้อเพิ่นให้แค่หกสามกับเจ็ดหก ล่างเด่นเจ็ดค่ะ เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะ เลขด่วนสายทหารมาเจ็ดค่ะเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าขอให้ออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดอะไรก็ได้ นะคะ ล็อกของแท้ค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเก้าห้าเก้าแปด สองศูนย์แปดศูนย์สามหกหกเก้า ล็อกของแท้ อ๋อเพิ่นเด่นที่หนึ่งห้ากับหนึ่งหกอ้าสาธุขอให้ออกขอให้มา ตรงกันหลายเจ้าอยู่ มังกรฟ้านะคะ เก้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเพิ่นยังโทรย้ำมาอีกอยู่มังกรฟ้าเพิ่นนั่นน่ะลงคลิปไปมีแต่คนด่าเพิ่นคันบ่ออกงวดนี้บ่ต้องโทรมาเด้อนี่ ห้า ห้าสามหกสี่สี่หกเจ็ดศูนย์ หลักสิบห้าหกเจ็ดหลักสิบของเพิ่นนะคะห้าหกเจ็ด มันว่าหลักสิบสิบถ้ามาหกก็จะเป็นหก ไหนล่ะเนาะ เลขสุดสามตัวเพิ่นถ้าเบิ่งมันสิเข้าบ่ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งแปด สามห้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์แปดห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าอ๋อสิเข้าบ่กลับมาเบิ่งอีกที่ ปูเจ็ดสองนะคะปูเจ็ดสองนี่ก็เข้ามายาวนานเลขสุดหกตัวนะจับคู่ ถูกแน่นอนกับผู้ใดมักในตัวนั้นเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งหกสองนี่ จับคู่กันได้ปูเพิ่นจับให้แปดสองหกสองเจ็ดสองแปดข้างล่างศูนย์กับหนึ่งค่ะศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแค่นั้นชุดเต็มนี่ค่ะท่านผู้ชมชุดเต็ม ชุดเต็มเพิ่น ชุดเต็ม อันนี้ตัดแล้ว คัดแล้วอันนี้ เอามา ตัดแล้วคือเหลือสองเจ็ดสองแปดเท่านั้นแต่ว่า ชุดเต็มเพิ่นเข้าทุกงวดเพิ่นว่านี่ อันนี้เพิ่นคัดแล้วหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดหกเจ็ด หนึ่งแปดสองแปดสองหกนะคะ นี่ยังมีสองหกอยู่จิตเลขดับจังได้วะ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด หกเจ็ด ปูห้าเจ็ดแปดเจ๊แดงเดินทางไปหมู่บ้านนี้ บนวิ่งเจ็ดอ้าวมีแต่เจ็ดกับเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ ศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเน้นที่ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะ กับเจ็ดสองค่ะล่างเจ็ดสอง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 เท่านั้นเนาะค่ะล่าง สองสองกับสองสอง ปูศูนย์เก้าเจ็ดคนละปูกันเด้อค่ะกับปูหาเจ็ดแปดนะคะคนละปูกันเด้อ ข้างบนเพิ่นให้ศูนย์ เจ็ดเจ็ดกันเจ็ดสองค่ะโอ้ยเก้าเจ็ดเจ็ดข้างล่าง กันเจ็ดสอง เลขเพิ่นฝัน สี่เก้าหกกับเก้าสามค่ะ แต่ว่าเพิ่นมัก ฟันธงอยู่ที่เก้าเจ็ดเจ็ดให้เจ๊แดงตัวเดียวเก้าเจ็ดเจ็ดท่านผู้ชม ข้างล่างนี่ก็คือ เจ็ดสามค่ะเจ็ดสาม เจ็ดสามตัวเดียวล่างนะคะ สวยค่ะ สวยงาม เอาก็ขอเบิดแต่ยังบัดนี้บ่ทันเบิดบ่ โอ้สายด่วนนี่ไงที่ลงคลิปไปเมื่อกี้นี่ สายด่วนตะก้นตระกูลแสนสุขที่มันตัดคัดแล้วก็ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดข้างล่างสองสองตัวเดียวค่ะ ตัวกันบนก็คือหกเจ็ด อ๋อเลขเพิ่นเป็นบนเป็นล่าง อุ้ยอันนี้เป็นบนนี่เป็นล่าง คัดให้ แล้วก็พี่เหมียวโทรมาเมื่อเช้าเพิ่นได้มาจากสำนักนั่นนะ โทรมาในคลิปเดียวกันนะเพิ่นว่า เขาให้หกมาข้างล่าง อีกเจ้าหนึ่งให้สองมาข้างล่าง ทีนี้เจ้ารับกินเจ็ดกับสองค่ะเจ็ดสองเจ้ารับกินเจ็ด อ่าเจ็ดทุกหลักไม่ต้องซื้อ แล้วก็เจ็ดสองนี่รับกินเลยเพิ่นว่า เจ็ดสองรับกินค่ะท่านผู้ชมเจ้ารับกินเอ้า หมดแล้วยังบัดนี้เอาก็ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปเรื่อยกัน ถ้าว่าแคปหน้าจอก็คือสิเบิ่งเบิ่งบ่ทันมันหลายโพดเนาะ ถ้าสนใจก็เอาเป็นแนวทางในการแจ้งซื้อสำหรับคนชอบตัวเลขเนาะสั่งซื้อสินค้าก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด จัดโปรลดราคาโต้ลมหนาวอยู่ตอนนี้ในเดือนธันวาคม เดือนมกราคมก็จะขึ้นไปอีกจาก พันสองร้อย อาจจะเป็น พันสามร้อย ค่ะท่านผู้ชมเนาะ รีบซื้อเร็วไว้ เดี๋ยวพันสามสิมาสิบ่ได้ใส่ เจ๊แดงกะวันๆท่านผู้ชมอยู่กันแต่ของดีสองสามพันเขาเจ้าก็ใส่ค่ะห้าพันหมื่นเขาเจ้าก็ใส่แต่ยังไม่ได้ผลเท่ากับของเรานะของเรานี่ได้ผลเจ๊แดงรับประกันแล้วก็ เอฟ ซี คนที่ใช้ประจำน่ะ กะ ไอ้ มาโทรมาบอกเฮาคือกันคนที่ เอฟ ซี เฮาที่รุ่นเก่าๆเก่าๆใส่มาแต่พร้อมเจ๊แดงก็มีค่ะยังใส่อยู่ตลอดเนาะค่ะหน้าท่านสวยหน้าท่านเด่นหน้าท่านมีสง่าราศีเปิ้นเวินเปิ้นเวินกว่าหมู่ถึงสิแก่ก็แก่หน้าบ่ริ้วรอยเท่าผู้เพิ่นนั่นเนาะหน้ากับสิเปิ้นเวินกว่าหมู่เลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ เปิ้นเวินคืออิหยังคนไทยว่าเนาะ คนอีสานเฮาก็สิรู้จักละเปิ้นเวินก็หมายถึงสว่างจ้ากว่าหมู่ไปไปทำนองนั่นล่ะเด่นกว่าเพื่อนอย่างนั้นแหละ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ